อ่ะเอาน้ำถวายพระกัน พร้อมแล้วเนาะ อุมาจโลกาธิปติสหัมปติกันอัญชลีอันทิวรัง ยาจัตถสันติทสัตตะวรชชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากตา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุต ธรรมา ทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุต ธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรม เนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยา อนุปาทินุปาทานิยาธรรมา อนุปาทิ นุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สังกิเลสสัง สิกาธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาร ธรรมาอวิตากวิจารมันตาธรรมาอวิตากาวิจาร ธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบก สหคตาธรรมาทัสสเนนะปหาตาภาธรรมาภาวนายปหาตา ธรรมาเนวทัสสเนนะภาวนายปหาตา ธรรมาทัสสเนนะปหาตาภเหตุกาธรรม ภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาเนวทัสสเนนะภาวนาย ตาภเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโน เนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเส ธรรมาอเสขาธรรมาเนวเส นา เสขาธรรมาปริตาธรรมา มหา อัปปมาดาธรรมาปริตาลัมมนาธรรมามหา ลัมมนาธรรมาอัปปมานารัมมนาธรรมาเนนาธรรมามัชฌิมา ปณิตาธรรมามิจฉัตตนิยตาธรรมาสัมมาตนิยตาธรรมาอนิยตา มาคาลัมมนาธรรมามาคเหตุกาธรรมามาคาธิปติโน อุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาอติ อนาคตาธรรมาปัจจุบันนาธรรมาอติตาลัมมนาธรรม อนาคตารัมมนาธรรมาปัจจุบันนารัมมนาธรรม อาชาตาธรรมาพหิ ธรรมาอาชาตพหิทาธรรมาอาชาตารัมมนาธรรมพหิทารัมมนาธรรม อาชาตพหิทารัมมนาธรรมาสนิทัสสนสัพ ธรรมาอนิทัสสนสัพปติฆาธรรมาอนิทัสสนาปฏิ ธรรมา เหตุปัจจโย มนปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจ สหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจ อุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจ กรรมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจ ตปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุต ปัจจโยวิปโยตปัจจโย อัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย เดี๋ยวพิจารณาศพครั้งนะเนาะเอาโยม อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตตังอุปสมโมสุโข
เจ้าภาพถวายซองพระ เอาดอกไม้จันทร์มาหน่อยเร็ว ใครเอาดอกไม้จันทร์มา เออเออลืมไป ท่านที่ทางเจ้าภาพแจกผ้าให้ขอเชิญเอาผ้าไปวางที่สายสิญจน์ได้เลยนะครับทุกท่านนะครับทุกท่านที่ได้รับผ้า
ไม่เป็นไรโยมเมื่อกี้นึกว่าจะวางผ้าทีเดียวไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรข้างนอกก็โยมเดินมาด้วยข้างนอกข้างนอกเนาะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ช้าๆนะ ไปนั่งที่เดิมเลยคุณโยมนั่งที่เดิมเลยเนาะ สาธุสาธุ
ครับท่านที่ได้รับผ้า เชิญทุกท่านเลยนะครับผ้าที่ทางเจ้าภาพจะแจกให้
เดี๋ยวยอมนั่งเราพร้อมแล้วเนาะเอาเลยเดี๋ยวฝนจะตก อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตตังอุปสมโมสุโข โยมเอาปัจจัยถวายพระคุณเจ้า เดี๋ยวเก็บสายสิญจน์ก่อนโยมเดี๋ยวเก็บสายสิญจน์แป๊บ เก็บสายสิญจน์แป๊บ
เจ๊กเจ๊กเอาดอกไม้จันทร์มาถวายพระหน่อยเร็ว ฮะ เอาที่ตรงไหนมา
อัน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 หลบก่อน
นี้สองนิ้วแล้วพร้อมเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย อิทังโน มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุ มาตาปิตโร อิทังโน เทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุ เทวตาโย อิทังโน สัพเพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตาโย ครับท่านที่มีน้ำในพระยาทานก็หยดน้ำไปให้กับคุณแม่ประจิมได้เลยนะครับ
เดี๋ยวโยมอยู่ด้านนอกก็อนุโมทนาต่อเจ้าภาพนะโยมเนาะที่ส่วนบุญส่วนกุศล พร้อมแล้ว ยะถาวะลิวะหาปุลาปะริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา วิวาจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตราย สุขีเทียคายุโกภวะอภิวาทนาเส ริสเนจังวุ ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอากาสิเม อากาสิเม ยาติเม สขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุ กตมนุสรังไน นังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวตังนาตังเป ตาปัฏฐาย เอวังเตทันติยาจโยอายัญจะโขทังขินาทินนาสังฆังทิตุปฏิทิกาเทขรัตตังหิตายาสถานโต ปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเป ตาปูชาจักตาอุตาลาภรัญจะภิกขุนามนุปฏิตังตุมเหหิปุญญังสุตังอนาปกา ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
ครับขอเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ